สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift แหล่งรวมความรู้รีวิวและข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์สำหรับคนรักความเร็วและสายลุยทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Nissan นั่นก็คือ Nissan Terra 2025 รุ่นนี้เป็นการต่อยอดความสำเร็จจากรุ่นก่อนหน้า พร้อมปรับปรุงดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะให้ทันสมัยและโดนใจกลุ่มผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้น Nissan Terra 2025 มาพร้อมกับการออกแบบภายนอกที่ดุดันและหรูหรายิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดที่มีรูปทรงเฉียบคมเสริมความโฉบเฉี่ยวให้กับด้านหน้า กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีความกว้างและความเป็นเอกลักษณ์มากขึ้น ช่วยสร้างความแตกต่างจาก SUV รุ่นอื่นในตลาดเส้นสายของตัวรถมีความโค้งมนอย่างลงตัว สะท้อนถึงความแข็งแกร่งแต่ก็แฝงไปด้วยความพรีเมียมในทุกมุมมอง ในส่วนของภายใน Nissan Terra 2025 มีการยกระดับวัสดุตกแต่งให้หรูหรามากขึ้น เบาะหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบระบายอากาศและปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 ที่นั่งพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่ที่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางเพิ่มประสบการณ์การเดินทางให้เพลิดเพลินยิ่งขึ้น ในด้านของสมรรถนะ Nissan Terra 2025 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.3 ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 190 แรงม้าแรงบิดสูงถึง 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดพร้อมโหมดการขับขี่แบบออฟโรดที่ปรับให้เหมาะสมกับสภาพพื้นผิวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหรือหินตัวรถยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่สามารถปรับเปลี่ยนระหว่าง 2H 4H และ 4L ได้อย่างง่ายดาย ในเรื่องของความปลอดภัย Nissan Terra 2025 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่รุ่นใหม่ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนรวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติยังช่วยให้การขับขี่ในระยะไกลเป็นไปอย่างสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของ Terra รุ่นใหม่นี้คือระบบช่วงล่างที่ถูกปรับปรุงใหม่ ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงบนถนนแบบออฟโรด พร้อมด้วยการเก็บเสียงที่ดีขึ้น ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบและสบายยิ่งขึ้นเมื่อเดินทางในระยะทางไกล ถือเป็น SUV อีกรุ่นที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัวได้อย่างลงตัว สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ที่ครบเครื่องทั้งความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีที่ทันสมัยความปลอดภัยที่ครบครันและความสะดวกสบาย Nissan Terra 2025 เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจมากในปีนี้ และแน่นอนว่าเราจะคอยติดตามอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาอย่างเป็นทางการและวันวางจำหน่ายในไทยให้กับทุกคนเช่นกัน หากคุณชอบคลิปนี้และอยากติดตามรีวิวรถยนต์รุ่นอื่น ๆ ที่น่าสนใจอย่าลืมกดติดตามช่อง Driving Drift ของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี